สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะคะ ก็พบกับครูกิ๊กอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะครูกิ๊กจะมาสอนเรื่องการเปลี่ยนสถานะของสสารต่อจากคราวที่แล้วเนาะคราวที่แล้วเราทำทำเกี่ยวกับน้ำผลไม้ไปใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการเปลี่ยนสถานะของสสารนะคะ คือพิมเสนนั่นเองนะคะ กิจกรรมที่สามนะคะ พิมเสนนะคะ มีการเปลี่ยนสถานะอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมารู้กันเนาะจุดประสงค์ของกิจกรรมนี้นะคะ เมื่อเด็กๆเรียนจบแล้วเด็กๆจะต้องสังเกตและอธิบายการเปลี่ยนสถานะของพิมเสนได้นะคะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันก่อนนะคะหนึ่งนะคะ คือแก้วพลาสติกใสนะคะสอง บีกเกอร์ขนาดสองร้อยห้าสิบลูกบาศก์เซนนะคะ แล้วก็แผ่นกระดาษแข็งเจาะรูนะ แล้วก็จะมีพิมเสนนะคะ ช้อนตักสารเบอร์สองตะเกียงแอลกอฮอล์นะคะ ไม้ขีดไฟ ภาชนะใส่ทรายสำหรับดับไฟนั่นเองนะคะ วิธีทำนะคะ เขาบอกว่านักเรียนจะต้องตักพิมเสนห้าช้อนนะคะ เบอร์สองใส่ในบีกเกอร์นะคะ แล้วก็สังเกตสมบัติของพิมเสนได้แก่สถานะว่าพิมเสนมีสถานะเป็นของแข็งของเหลวหรือว่าแก๊สนะคะ สีมีสีอะไร กลิ่นเป็นแบบไหน แล้วก็บันทึกผลนั่นเองค่ะสองนะคะ เด็กๆจะต้องนำกระดาษแข็งที่เจาะรูไว้นะคะ สี่ถึงห้า รู วางบนปากบีกเกอร์ แล้วนำแก้วพลาสติกใสนะคะ ครอบบนกระดาษแข็งนั่นเองค่ะสามนะคะ เมื่อจบแล้วเด็กๆจะต้องคาดคะเนนะคะ แล้วก็บันทึกว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ เมื่อนำบีกเกอร์เนี้ยที่ใส่พิมเสนไปนะคะ ให้ความร้อนโดยตั้งไฟอ่อนๆดังรูปนะคะ ก็คือแบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นชุดตะเกียงแอลกอฮอล์ ตรงนี้จะเป็นบีกเกอร์สองร้อยห้าสิบลูกบาศก์เซนนะคะ ใส่พิมเสนลงไป ก็วางกระดาษเจาะรู สี่ถึงห้า รูลงไป แล้วก็ใช้แก้วพลาสติกครอบนะคะอ่าจากนั้นนะคะ เมื่อเมื่อทำแล้วใช่ไหมคะ เด็กก็ต้องทำกิจกรรมนะคะ เพื่อตรวจสอบการคาดคะเนนะคะ สังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น แล้วก็บันทึกผลค่ะ จากนั้นเมื่อเด็กๆทำการทดลองแล้ว เด็กๆต้องดับไฟและตั้งทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาทีนะคะ สังเกตการเปลี่ยนแปลงในบีกเกอร์ แก้วพลาสติกใสและบนกระดาษค่ะ จากนั้นร่วมกันอภิปรายเปรียบเทียบสมบัติของสารที่พบนะคะ บนกระดาษและในแก้วพลาสติกใสกับสมบัติของพิมเสนก่อนให้ความร้อนนะคะ แล้วก็บันทึกผลค่ะ แล้วก็รวบรวมนะร่วมกันนะคะ อภิปรายเกี่ยวกับเปลี่ยนการเปลี่ยนสถานะของพิมเสนแล้วก็นำเสนอผลนะคะ อันนี้นะคะคือสรุปวิธีการทำกิจกรรมนะคะ คือเด็กๆนะคะจะต้องสังเกตสมบัติของพิมเสนก่อนนะคะ จากนั้นมาทำการทดลองแล้วก็คาดคะเนผลนะคะอ่าโดยการนำกระดาษแข็งที่เจาะรูวางบนปากบีกเกอร์นะคะนำแก้วพลาสติกใสครอบบนกระดาษแข็งอีกทีนึงนะคะ จากนั้นเมื่อทำกิจกรรมโดยให้ความร้อนกับพิมเสนแล้วนะคะ ดับไฟ ดับไฟเสร็จแล้วเด็กๆจะต้องตั้งไว้ ห้า นาทีนะคะ แล้วก็เปรียบเทียบสมบัติของพิมเสนก่อนและหลังให้ความร้อนนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะมาทำใบงานกันนะคะคุณครูก็จะมีคลิปวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับการทดลองนะคะ เรื่องการเปลี่ยนสถานะของพิมเสนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเนาะ แป๊บนึงนะคะ อ่ะเรามาดูกันเลยนะ
ค่ะเดี๋ยวให้คุณครูเฟิร์นสาธิตในการดมกลิ่นค่ะ
ค่ะ เริ่มแรกนะคะนักเรียนจะต้องนำบีกเกอร์ค่ะ เข้ามาใกล้ๆจมูกค่ะ จากนั้นนะคะตอนนี้ค่ะเรานะคะใส่หน้ากากอยู่ใช่ไหมคะ เราต้องต้องถอดค่ะหน้ากากอนามัยนี่ของเราออกนะคะ ถอดออก จากนั้นค่ะนักเรียนนะคะจะต้องนำบีกเกอร์ค่ะที่มีพิมเสนนะคะ ไปใกล้ๆจมูกค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใช้มือค่ะ พัดเอากลิ่นนะคะเข้าจมูกค่ะ นักเรียนนะคะจะต้องสังเกตค่ะว่าพิมเสนของเรามีกลิ่นหรือไม่มีกลิ่นค่ะ เมื่อนักเรียนดมกลิ่นเสร็จแล้วนะคะ สังเกตกลิ่นเสร็จแล้ว นักเรียนจะต้องใส่หน้ากากอนามัยเหมือนเดิมค่ะนักเรียน อย่างนี้นะคะเป็นวิธีการสังเกตกลิ่นนั่นเองค่ะ
ค่ะมีกลิ่นหรือว่าไม่มีกลิ่นนะคะอย่าสูดดมโดยตรงนะนะคะต้องใช้วิธีมือพัดโบกเอากลิ่นเข้ามานะคะเอาละตรงส่วนนี้เดี๋ยวให้นักเรียนนั้นสังเกตสมบัติของพิมเสนได้เลยค่ะอย่าลืมบันทึกผลนะคะนะคะก็คือวางอะไรคะพิมเสนนะคะบนตะแกรงนะคะซึ่งมีที่กั้นลมเรียบร้อยนะคะชุดอุปกรณ์นะคะตะเกียงแอลกอฮอล์แล้วก็ทำอย่างไรต่อคะกระดาษแข็งค่ะที่นักเรียนนั้นเจาะรูนะคะ สี่ถึงห้า รูวางไว้บนปากบีกเกอร์ลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็ทำอย่างไรต่อคะนำแก้วพลาสติกใสใช่ไหมคะทำอะไรคะวางไว้บนนะคะปากบีกเกอร์ซึ่งจะต้องครอบรูนะคะนักเรียนครอบรูทั้งสี่หรือห้ารูที่นักเรียนนั้นได้เจาะมานะคะหลังจากนั้นก็คือใช้ตะเกียงแอลกอฮอล์นะคะวางไว้ในที่กั้นลมตอนนี้คุณครูยังไม่ได้จุดไฟนะคะให้นักเรียนทำอย่างไรก่อนคะคุณครูเฟิร์น
ค่ะ ตอนนี้นะคะเรายังไม่จุดไฟนะคะ แต่ก่อนที่เราจะจุดไฟค่ะ เราจะต้องคาดคะเนผลกันก่อนค่ะ โดยเราจะต้องคาดคะเนค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพิมเสนที่อยู่ในบีกเกอร์ค่ะ เมื่อเราไปให้ไฟอ่อนๆหรือนำไปตั้งไฟอ่อนๆนั่นเองค่ะ
ในบีกเกอร์อย่างเดียวไหมคะ
เราก็จะต้องคาดคะเนในแก้วพลาสติกใสด้วยค่ะคุณครูปัด
สองส่วนเนาะนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้ค่ะ เราไปคาดคะเนผลกันเลยค่ะ ปลายทางนะคะจะต้องช่วยเหลือนักเรียนนะคะในการนักเรียนคะตอนนี้เรามาสังเกตไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สังเกตเลยค่ะ นักเรียนลองสังเกตปริมาณพิมเสนดูสิคะว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า
ซึ่งตรงนี้นักเรียนก็เตรียมนะคะใบงานได้เลยนะคะเพราะจะมีอยู่หน้าที่ต้องวาดรูปลงไปใช่ไหมคะแต่ตอนนี้สังเกตก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยวาดรูปนะคะ สังเกตพิมเสนในบีกเกอร์
สังเกตปริมาณของพิมเสนก่อนได้เลยค่ะ
นอกจากสังเกตนะคะปริมาณนะคะพิมเสนที่อยู่ในบีกเกอร์แล้วนะคะ สังเกตนะคะเพิ่มขึ้นมามองขึ้นมาเรื่อยๆเลยค่ะ มองขึ้นมาเรื่อยๆเห็นอะไรไหมคะในแก้วพลาสติกเห็นไหมคะ อ่า เนี่ยเห็นไหมคะนักเรียน เนี่ยค่ะชัดเจนเลย เขาเรียกว่าเห็นอะไรนะคะครูเฟิร์น
ครูเฟิร์นมีความรู้สึกว่าคล้ายๆน่าจะเป็นไอไหมคะคุณครูปัด
อืมเป็นไอของพิมเสนนั่นเองนะคะสังเกตดีๆนะคะตอนนี้นะคะพิมเสนไอของพิมเสนพอเราให้ความร้อนนะคะไอพิมเสนก็จะผ่านรูที่เราเจาะขึ้นมานะคะบริเวณที่แก้ว นักเรียนสังเกตดูดีๆนะคะว่าตอนนี้ เมื่อเราให้ความร้อนกับพิมเสนแล้วนะคะ เป็นของเหลวหรือเปล่าตอนนี้นะคะเป็นของเหลวไหมนะคะ
น่าสนใจมากเลยค่ะคุณนักเรียนนะคะลองสังเกตดีๆสิคะ นักเรียนลองมาสังเกตที่บีกเกอร์กันค่ะมีอะไรเกิดขึ้นไหมเอ่ย
สังเกตที่พิมเสนอ่า
ค่ะตรงนี้นะคะ ข้างๆบีกเกอร์ค่ะมีอะไรเกิดขึ้นคะ
ครูปัดสังเกตว่าเหมือนปริมาณของพิมเสนลดลงไหมคะครูเฟิร์นนักเรียนสังเกตเหมือนกับครูปัดไหมคะ ตอนนี้นักเรียนปลายทางสามารถทำไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ ถ้าเรียนปลายทางไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มาสามารถดูตรงข้างหน้านี้ได้เลยนะคะ ส่วนนี้นักเรียนวาดภาพไปได้เลยนะคะครูเฟิร์น
ใช่ค่ะนักเรียนนะคะ อาจจะแบ่งหน้าที่กันค่ะ อาจจะ
เพราะว่า สารนะคะ
ไปนะคะ นักเรียนก็นำไปบันทึกผลได้ค่ะ
เห็นผลชัดเจนตอนช่วงที่รอห้านาทีนี้เดี๋ยวนักเรียนนะคะกลับไปดูใบงานก่อนหน้านี้ที่เราวาดภาพ
อ่าเด็กๆดูเสร็จแล้วใช่ไหมคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นการทดลองนะคะการเปลี่ยนสถานะของพิมเสนนั่นเองนะคะ แล้วมาทำใบงานกันเนาะ อ่ะให้เด็กๆนะคะหยิบใบงานนะคะ หน้าหนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสามขึ้นมานะคะ แล้วจะทำพร้อมๆกันนะ ต่อมานะคะเขาบอกว่าผลการสังเกตสมบัติของพิมเสนเป็นยังไงนะคะ เด็กๆเติมลงไปในใบงานเลยเนาะ คือพิมเสนเนี่ยจะเป็นของแข็งนะคะ สีขาวมีกลิ่นนะคะอ่าการคาดคะเนสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ เมื่อนำบีกเกอร์นะคะ ที่มีพิมเสนนะคะ ไปให้ความร้อนโดยตั้งไฟอ่อนๆนะคะ เกิดขึ้นคือเกล็ดพิมเสนบางส่วนในบีกเกอร์เนี่ยหายไปนะคะ ที่ครูให้ดูคลิปวิดีโอเมื่อกี้นะคะอ่าจากนั้นนะคะให้เด็กๆนะคะวาดรูปนะคะลงในใบงานเนาะและบรรยายสิ่งที่เกิดขึ้นในบีกเกอร์และในแก้วพลาสติกใสเมื่อพิมเสนได้รับความร้อน ให้เด็กๆวาดรูปนี้ลงไปนะคะ เป็นการจำลองเนาะ อ่ะแล้วก็บรรยายว่าเมื่อได้รับความร้อนนะคะ พิมเสนบางส่วนในบีกเกอร์ก็จะหายไปนะคะ แล้วก็มีของแข็งสีขาวเกาะข้างบีกเกอร์เหนือขึ้นมานะคะ จากบริเวณก้นภาชนะเด็กๆก็อธิบายไปแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ แต่เมื่อผลสังเกตเมื่อเราดับไฟแล้วนะคะ มีเกล็ดสีขาวเกาะตามขอบรูของกระดาษแข็งนั่นเองนะคะอ่ะเพราะว่าอะไรคะ เวลาเราให้ความร้อนไอพิมเสนก็ระเหยขึ้นมาใช่ไหมคะ มันก็จะไปเกาะที่กระดาษเนาะ ก็จะทำให้กระดาษเนี่ยมีเกล็ดสีขาวนะคะ เกาะตามขอบรูนะคะ ของกระดาษแข็งนั่นเองนะคะ ผลการสังเกตนะคะ เมื่อดับไฟเนาะ อ่ะ เมื่อดับไฟนะคะ ไอของพิมเสนนะคะ จะเปลี่ยนกลับมาเป็นพิมเสนที่มีเกล็ดสีขาวนะคะ มีกลิ่นเหมือนเดิม ฟังนะ ไอของพิมพ์เมื่อเราดับไฟทิ้งไว้ห้านาทีนะคะ ไอของพิมเสนจะเปลี่ยนกลับมาเป็นพิมเสน ที่มีเกล็ดสีขาวนะคะ มีกลิ่นนะคะ เหมือนเดิมเนาะ ผลการอภิปรายสมบัติของพิมเสนนะคะ ก่อนและหลังให้ความร้อนนะคะ เขาบอกว่า ก่อนพิมเสนได้รับความร้อนนะคะ มีสมบัติเป็นของแข็งสีขาวแล้วก็มีกลิ่นนะคะ แต่เมื่อหลังให้ความร้อนแล้วนะคะ มีสมบัติเป็นของแข็งสีขาวมีกลิ่นเหมือนเดิมนั่นเองค่ะ เรามาสรุปกิจกรรมกันนะคะ เขาบอกว่าเมื่อให้ความร้อนกับพิมเสนนะคะ พิมเสนนะคะ มีการเปลี่ยนสถานะจากของแข็งเป็นแก๊สนะคะ และเมื่อทำให้พิมเสนเย็นลง พิมเสนจะมีการเปลี่ยนจากสถานะจากแก๊สเป็นของแข็งนั่นเองค่ะ คุณครูนะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะ กลับไปทำใบงานให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ หน้าหนึ่งร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยสามนะคะอ่าเสร็จแล้วถ่ายรูปมาส่งให้คุณครูดูด้วยนะคะอ่ะก็จบแล้วนะคะ เรื่องการเปลี่ยนสถานะของพิมเสนนะคะอ่ะ ต่อ เด็กๆก็ถ่ายรูปมาให้คุณครูดูด้วยเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วเนาะอ่ะแล้วไว้เจอกันใหม่คาบเรียนหน้านะลูกเด็กๆเนาะเราจะเจอกันเรื่องการเปลี่ยนสถานะของสสารเหมือนกันนะคะแต่จะเป็นเรื่องใหม่นะคะอ่ะให้เด็กๆเตรียมความพร้อมให้พร้อมด้วยนะคะอ่ะแล้วไว้เจอกันใหม่คาบเรียนหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย